โอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะพี่เอิญอุ้ย
เฮ้ยหยุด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 
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อุ้ยเยอะแยะเลยน่าไปมากเลยอะ
คืออะไรอ่ะ เราไปอยู่ที่นี่นานแล้วนะแต่ทำไมเราไม่เคยเห็น
เออไม่เพิ่งมาเห็นเออ
มันคืออะไรวะเนี่ยมันเหมือน
อุ้ย
สวัสดีครับ
ของพวกอินเดียที่ว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อินเดียทาวน์ครับผม
ขอโทษนะคะอันนี้มันเหมือนที่ว่าอยู่เมืองอินเดียไหมคะที่ แล้วก็พวกสตรีทฟู้ดอะค่ะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คุณผู้หญิงสนใจที่จะทำกิจกรรมของอินเดียทาวน์ใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไปไหม
ไปค่ะ
สนใจใช่ไหมครับ
ยกของอินเดียมาไว้ที่นี่เลยเหรอคะพี่
ถูกต้องครับขอเชิญด้านในเลยครับผม
ต้องทำยังไงก่อนคะ อุ้ย
ฉันได้ไปทำอะไรเหรอคะ
อุ้ย
อ๋อต้องไปลงชื่อไปลงทะเบียนอยู่ตรงนี้ซื้อตั๋วก่อนพี่คะ
ไปซื้อตั๋ว ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยากไปซื้อพวกของสตรีทิฟู้ดแล้วก็สระผมอินเดียค่ะ
สวัสดีค่ะ จร ง
อ๋ออยากทำของอินเดียว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะอุ้ยมีหลายอย่างด้วยอ่ะมีอะไรทำฟันด้วยเหรอ
ลงชื่อลงชื่อลงชื่อ
จะไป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 
อันนี้คืออันนี้คือดินสอแล้วเนี่ย
ครับผม
อ่ะ
อ่าเงินเงินจ่ายด้วยนะ มีเงินเปล่า
เงินเหรอคะ
โอน
เงิน
โอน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 
ค่อยโอนจ่ายทีหลังได้ไหม
โอน เดี๋ยวขอ ทำเขียน คิว อาร์ code ก่อน
ได้ค่ะได้
อ๋อได้
เฮ้ย บอกว่ามันเต็มแล้วมันเต็มแล้วมาไม่ได้
อ๋ออุ้ย
ขอขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
พอดีแบบมัน
ทำไมหน้ามันคุ้นๆจังวะ
ค่อนข้างค่อนข้างรุนแรง
จริงไว้ใจได้ไหมวะ
เหมือนหน้ารปภจังวะ
ใช่แน่ๆอ๋อค่ะ
ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะฮะเราอินเดียแท้ฮะ
ค่ะ
โอ
ไม่ใช่ลูกครึ่ง
้ ของ
โอเค
เป็นอินเป็นอินเดียแท้ๆที่พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
แท้ แต่แต่
โอเคสแกนค่ะสแกน
อ่าเดี๋ยวขอขอสแกน คิว อาร์ code
ค่ะ
ได้ค่ะอ๋อนี่มัน คิว อาร์ code ลง
เมง
อ่ะค่ะ
สแกนได้ไหม
โอเคค่ะพี่ยอดเท่าไหร่คะ
สามร้อย
สามร้อย
พี่คะพอดีบูชีห้องน้ำอยู่ไหนคะ
คน
อุ้ยไหวไหมเพื่อน
บทชีห้องน้ำเดี๋ยวถามแม่บ้านคนนั้นน่ะไป
อ๋อนี่ไงแม่บ้าน
โอ้นี่ไงแม่บ้านอุ้ย
พี่คะแม่บ้านคะ
ฮะ
เอ๊ะ คุณคุณว่ะ
พี่คะพอดีจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนคะ
ห้องน้ำเหรอ
ค่ะ
อืมอยู่ฝั่งหนูค่ะ
ห้องนู้นเหรอคะ
โอ้เหรอคะ
อันนี้
อุ้ย
น้องใหญ่จัง น้องใหญ่
นมใหญ่นะคะพี่
เล็กๆอย่างหนูอ่ะสู้พี่ไม่ได้หรอก
โอ้ย
จริงเหรอ พี่ทำไมอันนี้แม่บ้านเขาให้แต่งตัวกันอย่างนี้เหรอคะพี่ขออนุญาตนะคะหันหลังให้ดูหน่อยค่ะ
เอ้า ทำไมเหรอคะ
อุ้ย มีโชว์ลงโชว์หลังด้วยอ่ะ
อุ้ย ทำไมทำอย่างนี้สิเธอ
ไอ้เหี้ย
แก
โอเคไปห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้าอย่าเชิญทางนู้นเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะ
อ๋อโอเค
ยินดีต้อนรับนะคะอินเดียชาวยินดีต้อนรับค่ะ
คะ ค่ะอินเดีย
เที่ยวให้สนุกนะคะ
ไปเถอะน้อง
ไอเค
โอ้ยสบายโล่งอ่ะ
ลง
อ้าว
อุ้ย
มาซื้อมากันเหรอครับเนี่ย
ว้าว
อะไรของมันวะ
ยินดีต้อนรับครับที่นี่คือสตรีทฟู้ดอินเดีย
โอ้
โอ้ย
sorry sorry
เธอเธอคุ้นไหมคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้ไหม
คุณที่ถอดแว่นให้ดูได้ไหมคะ
เออ
ฮะ
ถอดแว่นให้ดูได้ไหม
อยากดูหน้าบางเหรอ
ค่ะ
โอ้มันจะหล่อเหลากันไปไหม
เฮ้ยหน้ามันคุ้น
สวัสดีครับ สวัสดี
ทำไมหน้าหน้าเหมือนกันตั้งแต่ข้างหน้าเลยวะ
พี่ขอโทษนะไม่ได้ว่าแฝดหรือเปล่าคะ
เออ
อ๋อลูกหลานเรามีเยอะ
โอ้
โอ
อ๋
หน้าตาคล้ายคลึงกันน
้
อ
า
โอ
ไม่ได้ค้ล้ายๆนะ
คล้ายคลึงกัน
เป๊ะเหมือนคัด
แม่งใช่แม่
เหมือน
เหมือน
งใช่
ถอด
ก๊อปกัน
เลยอ่ะ
โครงโครงหน้าออกมา
มา
อ่าคุณลูกค้าอยากกินอะไรเหรอครับ
เลย อุ๊ยอยากมีเมนูอะไรบ้างอะคะ
อยากไม่เรามาสตรีทฟู้ดเราต้องกินไข่เจียว
ไหน
อุ้ย
อ๋อต้องถือว่ามาถึงที่ใช่ไหม
อ๋อลูกค้าคุณลูกค้ายังไม่สั่งน้ำหรอครับ
สั่งค่ะ
น้ำเหรอ
เอาน้ำน้ำแดง
เอาน้ำอะไรครับ น้ำแรงใช่ไหมเอาเช็คด้วยไหมเช็คเช็ค
เฮ้ย
เช็คเช็คค่ะเช็ค
โอเค
let's go let's go
เออเราเรามีท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
พอพิงได้กี่อย่างได้กี่อย่าง
yeah เออมีนี่ ครับผม
เอาฮะ
ก็อยากถ้าอยากกินอะไรก็
ไข่มุกหลากสีหรือว่าอะไรคะ
เป็นไข่มุกราตรี
งั้นเราขอเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อ
โอ
ท็อปปิ้งเปลือก้ส้ม
ส้มนะครับส้ม
เดี๋ยว อยู่เฉยๆ
อะไรอ่ะ
จะเอาส้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีดอยู่ไหนวะ
ว้าว
โอ้ โอ้
โอ้ my god
เดี๋ยวเราจะคัดให้สดๆกับมือเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
เอามันบอกว่าเป็นท็อปปิ้งไม่ใช่หรอ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
โห
เค็มปีแน่เลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ่าคุณลูกค้าเอาแบบนี้นะครับเนื้อเนื้อสดๆนะครับ
ไอ
เย่
้
เนี่ย
ทุเรศ
อ่าน้ำแดงใช่ไหมครับ
สมกับมาอินเดียจริงๆ
คุณลูกค้า
เฮ้ยแล้วแล้วคุณไม่ใช้ถุงมงถุงมือหน่อยไง
โอ้ my god โอ้
โอ้ย โอ้ยลงไม่หนาลงไม่หนาไม่ลงนะครับโอ้ยโอ้ย
my god ได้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 
โอ้ยอ่ะ
โอ้ยบังใช้ถุงมือหน่อยก็ได้บัง
อาบังคะอาบัง
เดี๋ยวขอบังชิมก่อนนะ
โอ้ย อย่าพ่วนนะคะ อร่อย
แดงมะนาวเหรอ
คุณลูกค้าต้องถูกใจแน่นอน
โอ้ยอร่อย
เดี๋ยวเราขอเติมของดีหน่อยนะฮะ
เชี่ย
โอ้ อือหือ
อะไรเนี่ยผงมาซาล่าเหรอ
อันนี้โซดาหรือเปล่าคะ
โซดา yeah yeah โซดา
เชี่ยสมกับมาอินเดียจริง
เออ
เยี่ย
พ่อค้ามันเพี้ยนป่ะวะ
กูว่าแน่งหนักกว่าอินเดียอีก
ลงหมดลงแก้วไม่ลงพื้น
อ่าเช็คแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยรั่วรั่วรั่ว
โอ้ ย
โอ
รั่ว้
อาบังมันเริ่มพังแล้วงบไม่ค่อยจะมีอ่ะ
แต่เราจ่ายไปตั้งสามร้อยบาทเลยนะบัง
เออ
อยู่เฉยๆเฮียเฮีย
อุ้ย คืออะไรคะพี่
คุณลูกค้า ปักไหม
ป๊อกค่ะ
ป๊อก
ค่ะ
โอเคสูตรลับของทางร้าน
ครับ
โอ
อนามัยปลอดภัย
้
นะคะ
อือหือ
ลองชิมดูครับคุณลูกค้าเป็นไงฮะ ว้าว อร่อย
เฮ้ยอร่อยเฉยเลย
yeah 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 yeah
Yeah let's go man let's go
อีกแก้วหนึ่งนะครับ
No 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 only one only one
เฮ้ย no no one one
one พอ one one พอ
one more oh one more
ทำให้สองคนนี้ทำให้ สองคนนี้
one more โอเค one more one
วัน มอ
ขอโทษอะ
more อ่ะ เอ๊ะทิ้งก่อนทิ้งก่อน
แดงต้นส้มปลาย
อ่ะเอ้ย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  you
ยู
what
กินแบบ
you กินอะไร
เอาส้มค่ะส้ม
ส้ม
ส้ม
โอ้
อ๋อ
มันนี่
โอ้ my god
โอ้ซอเบ้ซอเบ้
ปฏิโทปฏิเท
โอ้ยลงไหมน่ะ
โอ้ย
สูเอาตรงๆนะเหมยลี่
อืม
นี่อินเดียจริงๆใช่ไหม
เออ
อินเดียเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อินเดียเลย มาถึงที่เลย
หรือว่าไอ้นี่มันเพี้ยนคนเดียว
เออ you you you
เออขอโทษนะคะปกติที่เคยไปประเทศอินเดียไม่ขนาดนี้นะคะ
อะไรนะ What
ของเนย
เนย
yeah
บ้านไอเรียกมาการีน
มาการินอ่ะ
ชิมชิม
เอายังไปป๊อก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 
คนก่อนคนก่อน
เยี่ยม
โอเค โอเคแซ่บ
ป๊อกป๊อกป๊อก
คนก่อน
อ๋อปักปักโอ้
อะไรยาส้มตำ
yeah ปักปัก yeah ปัก yeah
ป๊าป๊าไปไปย่า โอ้
อืม
อืมเค็มแน่นอน
เยี่ยม
แซ่บ
เยี่ยม
เอาเร็ว
ของแซ่บอินเดียเป็นอย่างนี้เนี่ย
กินเร็ว
กินจริงเหรอ
อร่อย
อืม
One more yeah one more
แซ่บ
ว้าว
ลองลองลอง
เอาน้ำอะไรครับคุณผู้หญิง
เอาน้ำเขียว
น้ำเขียว
เย้
สำหรับคุณผู้หญิงนี่ผมให้แก้วใหม่เลยนะ
โอ้
คือแบบว่าเอาตรงๆนะเหมยลี่
เออ
เราไม่น่าหลงเข้ามาเลย
เออ
น้ำเขียว
ความจริงขอเป็นขวดนี้กลับบ้านก็ได้นะคะ
no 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 เป็นสูตรลับของทางร้านนะ
โอ
นี่สุดแล้วเลย้
อืมหกหมด
โอ้
โอ้ยเทให้มันลงสิพี่ อ๋อ
เนยเฮีย
เยี่ยเยี่ย
Hey you
งั้นฉันไม่กินนะ
Hey you
ยูเดี๋ยวฉันไม่กินนะ
มันเป็นสูตรลับ มันเป็นสูตรลับ
โอเค
สูตรลับสูตร
Yeah
โอเค
ลับ
you you want more okay
no
ไข่ดาวยังไม่ได้กินเลย
เอาอยากกินไข่ดาว
เยี่ย
รอแป๊บหนึ่งว้าว you want more okay
Yeah I I want ไข่ดาว
โอเค เลือก
เดี๋ยวใบนี่ใบนี่
ว้าว yes yeah topping topping
เอ่อมะนาวมะนาว
โอ้ อันนี้โอเค you
ไม่เอาไม่เอา
you อันนี้
ไม่เอาไม่เอา
you
ไม่รีบพอนะเรากลับบ้านกันดีกว่า
ว้าว
ยู
เลือกเลือกเลือก
เอาพริกพริก
โอ้พริก
พริก
พริกพริก
พริก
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 โอ้เออพริกภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ
พริก chili
Yeah, chili.
chili
อุ้ย
yeah
ย่า
โอ้ my god
ว้าว
โอ้ย
โอ้
โอ้ Water, yes, water.
เอ่อ water water
Water ก็มา
oh my god ไอแม่มึงแดงหรือไง
เอาตรงเนาะประเทศอินเดียเป็นอย่างนี้จริงไหมทุกคน
เออ
มันไม่น่าใช่
เพี้ยนเพี้ยนมันเพี้ยนแค่ไอเนี้ยแหละ
อันนี้น่าจะเพี้ยนเพราะมันคนเดียวนะทุกคน
กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ
Oh, sorry, sorry, sorry.
บ๊ายบายลาก่อน
เอาเอา
ไอไปสระผมดีกว่า
อ่า no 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 อ่ะเอ้ย you ขอห้าทีห้าทีสุดท้ายแล้ว ห้าทีสุดท้ายห้าทีสุดท้าย
ไปด้วยกันไปด้วยกันเราสามคน
โอ
โอ้ my god
้
มีอะไรอีกมีอะไรให้
you you ไม่กินของไอเลยอ่ะ
มันอาหารหมาค่ะ
ยูอาหารมาใส่ให้ไอแดงได้ง่าย
อ่า
You มันเป็น topping you
สปริงไม่ใช่แล้ว
โจ
โอ้ยเนาะ
one one more one more
ไออินเดียเซินเจิ้น
ขอโทษนะมึงพูดอังกฤษเป็นคำเดียวเหรอ one more one more one more
You choice one.
อันนี้
โอ้
โอเค
nice choice good choice
เฮ้ยคุณเสียมารยาทนะเนี่ย
แล้วไง
โอ้ยถุงมือก็มี
โอ้ ย อืม
ว้าว
อ๋อ
อ๋อ
one more one more อันนี้
no
ชา
no
โอ้
กาแฟ
โอวัลติน
กาแฟ
yeah
โอ้
โอ
it's okay
้
ไข่ไข่ดาวบ้านใครใส่กาแฟวะ
มานี่เลย
no no
โอ้
ซอสมะเขือเทศ
อ๋อ
โอ
Go to home
้
เออ
ไป
แว่
ไปกลับบ้าน
เออ no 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 เดี๋ยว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 
ไปบ้านกันดีกว่า
อยู่ใส่น้ำก่อนอยู่ใส่น้ำก่อน
โอ้ yeah yeah yeah
อุ้ยหอมมาก
ไป
หอมมาก
เอ๊ะ
บ๊ายบาย
เอา
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ้ยพังแล้วนะ
โอ้สำเร็จแล้วกินเลยไหม
No no go take home take home
ตรง ตรง
go home
ตายแล้วกูต้องมาพออีกอย่างเนาะสู
โอ้
นี่มันเป็นของคุณ
โอ้ย บักผีเปรต
อ่ะกิน
อยู่จะไม่กินหน่อยเหรอ
เฮ้ เอ่อไอไออิ่มแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเอากลับบ้านก็ได
โอเ
อ่ากลับบ้านกลับ
้
ค
บ้าน
โอเคแล้วเจอกันนะครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตไปสระผมค่ะ
ขอบคุณครับเอายาสระผมเหรอโอเคอย่าเชิญร้านข้างหน้าได้เลยครับ
ไอเค
และนี่คือสระผมแบบอินเดีย
ฮะ
Let's go ขอเชิญคุณลูกค้านั่งลงเลยครับ
บ้าน
นั่งลง
โอ้
นั่งลงนั่ง yes นั่งนั่งนั่งอ่าคุณลูกค้านั่งนั่งเชิญเชิญเชิญนั่งเชิญเชิญเชิญ
คุณต้องมาทำอะไรเนี่ย
อ่าคุณลูกค้าครับไม่ต้องตกใจไปนะครับมันคือสูตรทางของทางร้านนะครับพอไป
ว้าย
โดนเล่าล่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เย้อยู่
โอ้ยเปียกมันเลย
ลงไปอยู่ลงไปอยู่
เวน
ลงไปอยู่
โอ้
อยู่ลงไป
โอ้ my god
อย่ามาเนียนอย่าเนียนเปลี่ยนทุกคน
โอเคโอเคเราจะสระผมคนแรกก่อนเลยนะครับ
อะไรวะ
ต้องเข้าลิต้องเข้าสปอนเซอร์แล้วป่ะ
เอ้ย อะไรวะ
เราจะสระผมกันเลยนะครับคุณลูกค้าครับ
ครับ
มีปัญหาตรงไหนไหมครับ
โอ้มันน่าตื่นเต้นมากเลย
เออเดี๋ยวเราสระผมให้เลยครับ
โอ้ my god so อ่า
โอ
น่าเกลียดมากเลย
้ ว้าวคุณลูกค้าครับคุณลูกค้า
ตีน ตีนใครบ้างก็ไม่รู้
ว้าว
ตีนมึงคนเดียวแหละมึงเพิ่งลง หรืออาจจะเป็นตีนคนที่ทำสระ
อ้าว
จะโดนตาชาญโอ้
เออคุณไว้ใจบังสิ
อ่า
เราแอบออกจากไป
ว้าวว้า
โอ้ฟินฟินฟินโอ้โอ้ฟินมาก
วโอเคไหมโอเคมา โอ้ โอ้ โอเคโอเค
โอ้ my god oh good so good โอ้
โอ้ โอเค you you okay
what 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 โอ้
ฮะ what the
สบู่ขอขอที่ล้างหน้าหน่อย
โอเคสบู่สบู่ Hey you hey
What
what โอเคไอล้างหน้าให้ไอล้างหน้าให้
I'm okay I'm okay
โอ้ you okay ไอล้างหน้าให้ โอ้ you okay you okay you okay
อีกสองคนมันไปไหน
โอ้ you you ต้องส่องให้ไปไหนอ่ะอ่ะ you you you
ยะ
สบู่ได้ไหม
โอ้ไดเม่
very good
ไดเม่ it's ไดเม่ไหม โอ
yeah very good ได้ไหม้เอ๊ะ you รู้จักไหม
ไอเคยเห็นใน TikTok นะ
โอ้ yeah TikTok yeah ล้างหน้าดีมากไร้ใสสิว้โอ้ดูสิ
ยา โอ โอ้สีเขียวธรรมชาติ
ว้าว
โอ้โห
สวยนะเดี๋ยวไอไอขอล้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวไอล้างหน้าด้วย
ฟินเวอร์ bro
โอ้
เฮ้ย ฮู้เฮ้ยถ้าถ้าแสบ
โอ้ ของเขาดีจริงได้ไหม
ถ้าแสบตาแสดงว่าสบู่มีสารเคมีแต่ว่าอันนี้ไม่แสบตาไม่มีสารเค้มีโอ
โอ โอ้
้
you โอเคไหม
ไอเลือก
you so แบบว้าว
โอ้
so good so good
แต่ฟองมัน เข้าตาไอป่ะ
you so good อ่ะล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าโอ้โอ้โอ้ you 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 โอเคโอเค <laughs> you so good โอ้โอ้ you you hey you hey hey ช่วยด้วย help me help me มีคนตาย
ไอเค
อ่าคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรครับ
พอดีฟันเหลืองอะค่ะอยากมีฟัน้ที่ขาวสวยแบบว่าเหมือนเหมือนพี่ลิซ่าค่ะฟันที่เขาเป็นเรียวๆเล็กๆอะค่ะเหมือนที่นางงามเขาทำมาค่ะแล้วก็น้องเราอยากทำจัดฟันเหล็กค่ะ
โอ ฟันเหลือง อ๋อเดี๋ยวคุณหมอจัดให้นะครับ โอ้น้องคุณน้องอย่าทำฟันด้วย
อยากถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
โอ้ถูกถูกห้าร้อยบาทเอง
เท่าไหร่คะ ห้าร้อยบาทจริงเหรอ
เย้
จัดฟันห้าร้อยบาทอยู่ได้นานไหมคะ
โอ้เป็นปีเลยหนู
อันนี้คือเอิญอยากจะจัดฟันใสนะคะทุกคนฟันใสเพราะว่าเอิญฟันเหลืองมาก
ว้า
แค่ห้าร้อยบาทเองเหรอคะ
ว yes
เอาเลยค่ะคุณหมอ
โอ้เอ่ออันดับแรกขอบังบังขออนุญาตนิดนึงนะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องตกใจไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้านอนรอเลยสบายสบาย
ได้ค่ะ
นอนนอนสบายสบายสบายนะครับ
เอาแล้วทำไมต้องตีนอ่ะ
โอ้เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าไง
อืม
yeah
โอ้
โอเคเอาลูก you stand up yeah yeah
แปลก
yes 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 yes
คนละเบื่อเย็ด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 เด้มึง you speak English มึงอธิพอมึงได้นิดเดี้ยวมึงก็มาต้องไปบอกภาษาอังกฤษดอกคุณอาบังคุณก็พูดภาษากลางกับเราเลยมันจบจบไปซะ
โอ you okay
ๆโอเค
นอนได้นอนได้คุณลูกค้าพอไหมครับ
ฮาวเตอร์
อันนี้เอาไว้กันเจ็บนะครับ
โอเค
บีบไว้ถ้าเจ็บนะครับ
เฮ้ยถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีนะเจ็บ
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องอืมโอ้
อะไรอุปกรณ์อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้อ่าเดี๋ยวบังมาแป๊บนึงนะครับขอเอาน้ำก่อน
โอ้
โอ้
เอ๊ะ
โอ้โอ้อันนี้เป็นยาชานะครับไม่ต้องห่วงอ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าอ้าปากก่อนนะครับอ่ายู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 ยาชายูยาชายาชาอ๋อโอเค
โอ้ยชาจนบวมแล้วค่ะตอนนี้ทำไมยาชาคุณปวดจังเลยคะทั้งปวดทั้งเจ็บอ่ะยาชาคุณเจ็บมาก
เออ คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับอยู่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 เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ้
อยู่เฉยๆคุณหมอจะเริ่มทำการถอนฟันแล้วนะครับมา
โอ้ my god
โอเคเอ่อยียีฟันยี
อืม โอ้
เฮ้ยยูยูถ้าคุณขยับคุณจะเจ็บนะครับคุณอยู่เฉยๆยียีฟันสวยๆนะครับยีฟันสวยๆนะครับอย่าโอ้เริ่มเข้าที่แล้วนะครับนี่จัดฟันอย่างสวยงาม
แล้วถ้าฟันมันหลุดล่ะคะ
ไม่หลุดไม่หลุดอ่ะยียียีเยอะโอเคเอาคอยที่คอยที่มันยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะอ่าโอเคเดี๋ยวคุณโอ้อยู่อยู่ไปไปไปบ้วนปากบ้วนปากบ้วนปากเร็วเร็ว let's go let's go อ่าคุณลูกค้านอนลง้
โอ
รายต่อไปนะครับคุณลูกค้า
อุ้ย
ว้า
อื
ว
ม
อาบ้าครับผมโอเคครับคุณลูกค้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหมอมานะเดี๋ยวหมอเข้าห้องน้ำก่อนหมอปวดฉี่สุดเลยโอ้ย
ไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย you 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 เฮ้ยเฮ้ยยังไม่เสร็จเลย you เฮ้ย you เฮ้ยเฮ้ย you
ไม่อยู่แล้ว
เจ็บมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย you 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 เฮ้ย you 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 เฮ้ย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  you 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 ต้องถอนฟันก่ อน hey you ไม่จ่ายตังค์เลย you
No เออกูไม่จ่ายมึงหรอก
you hey you
No
hey come on come on you
No คุณตำรวจตำรวจตำรวจ
เฮ้ยหยุดเฮ้ย
คุณตำรวจช่วยเราด้วย
you you I I ไม่ทำอะไรผิดเลย you
คุณ ตำรวจ
No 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 no
คุณตำรวจช่วย เราด้วย
no no
hey you I ทำอะไรผิดอ่ะ
no ทำอะไรผิด
เอามึงมาจับกูทำไมมึงไม่รู้เลยเหรอเนี่ย
เอ้า
Hey you
นี่
I ถอนฟัน
อาบังคะเขาเขาตอกฟันฉันจนฟันฉัน่หักแล้วทีเนี้ยอยู่ๆฟันฉันก็กลายเป็นสีเหลืองจากที่ฟันฉันไม่ได้เป็นสีเหลืองแบบนี้เลย
ใช
You no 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 no
แล้วทีนี้เหงือกฉันก็บวม
เขาโกหก
เป็นอักเสบฟันเลือดเลือดออกจากปากแล้วที่สำคัญเอาเข็มใหญ่ๆมาแทงได้ยังไงอ่ะ
บังไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น สองกระทง
Yeah.
มันไม่ใช่
Hey you
มันไม่ใช่เลยคุณทำผิด
สามกระทง
คุณทำผิด
อ้าว
หมอฟันดีๆเขาไม่ทำอย่างนี้เราไม่เห็นแก่ของถูกเลยน้องไมลี่ ไปแล้วค่ะเอามันไปขังคุกเลยค่ะ
ไปเลย
Hey Hey you you you
จับมันไปไม่ต้องมันพูดอะไรทั้งนั้นแหละ
I I ไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะ
ไม่
Hey
ตั้งแต่ของสกปรกของคุณแล้ว
พี่เอิญ
ฟันพี่ด้วยเลือดออก
เอ๊ะทำอะไรกัน
ไปทำฟันมาดิ
งั้นมีที่หนึ่งที่ที่ดีๆ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ที่ชื่อว่า The Den
เฮ้ย
โดเดนอะเฮ้ยใช่
ที่ที่มันดังในโซเชียลป่ะพี่
ใช
โอ้
่
อุ้ย
อุ้ยเพลงไหมอะ
จะช่วยได้จริงไหมอ่ะ
ไม่แพง
จริงเหรอ
ใช่
ถูกและดีมีอยู่จริงไปแล้วค่ะคุณ
เฮ้ยไปกัน
ไป
ตำรวจอยู่ที่ไหนคะ
รังสิต
จริงเหรอคะไปค่ะ
เห็นไป
คันนี้เหรอคุณคุณตำรวจ
ไอเค คุณหมอคะคุณหมอช่วยพี่เอิญด้วยพี่เอิญเออ
เป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไรครับ
คือพี่เอิญอะไปหาหมอเถื่อนมาค่ะหมออาวังแล้วอยู่ๆแบบเครื่องมือแบบทำอะไรไม่รู้ฟันหายหมดเลยค่ะ
ฮะ โอ้
คุณหมอช่วยด้วย
ฟันเหลือ งฟันเหลือง
ฟันเหลือง
อือเนี่ยค่ะ
โห มีหายด้วยมีเหลืองด้วย
หนูอายมากค่ะคุณหมอเนี่ยค่ะ
ทำได้แก้ได้ครับเออ
จริงเหรอ
ใช่เพียงแต่ว่าการทำฟันเนี่ยจริงๆก็ต้องเลือกทั้งคุณหมอที่ทำแล้วก็วิธีการให้เหมาะสมด้วยนะ
ไม่หนูเห็นมาราคาถูกค่ะแล้วหนูแบบว่าเงินน้อยคุณหมอแต่หนูอยากฟันสวยแล้วก็เห็นเพื่อนอ่ะฟันขาวๆทั้งนั้นแล้วก็เรียงฟันแบบสวยอย่างกับดาราอย่างกับนางงามหนูก็เลยอยากทำฟันและหนูก็เลยเห็นโฆษณา
เอา ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ทางโซเชียลแค่ห้าร้อยบาท
เออ
หนูก็เลยอยากทำกับเขาและทีนี้สภาพคือตอนนี้คือฟันทั้งเหลืองทั้งหลอทั้งอุ้ยดูไม่ได้เลยค่ะคุณหมอ
อย่างดัดฟันใช่ไหมคะที่ไปดูมาดัดฟันที่บางทีเนี่ยราคาถูกมากๆเนี่ยก็ต้องพึงระวังบางทีเป็นดัดแฟชั่นบางทีเป็นดัดโดยที่คุณหมอหรือไม่ใช่คุณหมอเลยก็มีอันนี้น่ากลัวมากเคยเห็นที่แบบฟันหลุดทั้งแผงเลยก็มี
จริงเหรอคุณหมอ
ใช่ ซึ่งสมัยนี้หมอฟันเนี่ยทำแพ็กเกจในการจัดฟันเนี่ยราคาไม่ได้สูงมากเดือนนึงจ่ายประมาณ พันห้าร้อย สองพัน ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่เราเพิ่มจากเดิมเนี่ยนิดเดียวเองแต่ได้ทั้งความสวยที่ดีงามคุณหมอผ่านการทำเคสมาเยอะแยะจ่ายเพิ่มนิดเดียวแต่ได้ฟันครบถ้วนสวยด้วย
แข็งแรงใช้งานได้เป็น สิบยี่สิบ ปีเลยสบายมากดีขึ้นดีด้วย
อื ม งั้นของเอิร์นนี่แก้ปัญหาได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ
แล้ว แก้แก้ได้ค่ะส่วนฟันเหลืองที่หนูไปแปะฟันขาวมาอย่างแปะฟันเทียมหรือว่าพวกวีเนียร์ที่มันแบบถูกมากๆแบบนั้นก็คือเขาใช้วัสดุอุดฟันบางทีก็แปะแปะไปเป็นกระดานเลยแบบนั้นเนี่ยใช้ไหมขัดฟันไม่ได้เหงือกอักเสบผ่านไปปีสองปีจากฟันสวยๆนะคะกลายเป็นฟันขาวแต่มีกลิ่นปากเต็มไปหมดเลยเน่ามาก แบบนั้นคือน่ากลัวมากแต่ว่าถ้าทำวีเนียร์เนี่ยพี่หมอก็ยืนยันว่าวีเนียร์เนี่ยเป็นวัสดุที่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าทำทีเดียวอยู่เป็น สิบยี่สิบ ปีซึ่งพอหารต่อปีอย่างน้องเอิญเองเนี่ยอายุยังไม่เยอะทำเสร็จปุ๊บอยู่หารต่อปีมันยังไงก็คุ้มค่ากว่าแล้วฟันเราเนี่ยไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะมันต้องสวยแล้วสุขภาพดีเพราะทำฟันมันเจ็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าทำทีเดียวแล้วอยู่ สิบยี่สิบ ปีเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วค่ะ
ค่ะแต่การทำวีเนียร์เนี่ยสามารถเลือกทรงฟันได้ทำให้ฟันเรียงแล้วก็ทำให้ฟันสวยเหมือนแบบนางงามดาราอะพูดยกตัวอย่างเช่น
เฮ้ย
อะไร
คนไข้
อะไร
กลับมา
อะไรหมอไม่เอาพี่เอิร์น
เฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดหยุดหยุดออกออกเอาไปเอาไป
เฮ้ย ทำไม
เอาไป
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณหมอคุณหมอเนี่ยค่ะ
เหรอคะ
เป็นอาบังหมอเถื่อน ทุกคนเอิญอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าอย่าทำกับหมอเถื่อนแล้วก็อย่าทำกับที่หมอราคาถูกเราเข้าใจนะว่าทุกคนอยากฟันสวยแต่ทุกคนต้องดูด้วยว่าคลินิกเขาปลอดภัยไหมเช่นเดอะเดนคลินิกอะไม่ว่าจะเครื่องมือทันสมัย
ครับ
คุณหมอที่ผ่านประสบการณ์ทุกคนที่นี่สะอาดปลอดภัยที่สำคัญจัดฟันไม่ว่าจะจัดฟันเหล็ก
อ่าจัดฟันเหล็ก
จัดฟันเหล็กก็สามารถจัดได้แล้วก็เป็นราคาที่คุ้มเดือนหนึ่งประมาณพันห้า
พันห้า
เลือกยางฟันตามแฟชั่นที่ทุกคนชอบได้เลยทุกคนพันห้าคือถูกมากข้อสองคือจัดฟันใส
อ่าฮะ
จัดฟันใสคือเข้าที่แค่ระยะเวลาแค่หกเดือนใช่ไหมคะคุณหมอ
แล้วแต่เคสถ้าจัดฟันใสกับที่เนี่ยจะรู้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าจะกี่เดือนเสร็จคุยกันได้ใช่ครับครับ
อ่า จัดหลังจากฟันใสแล้วเราต้องใส่รีไหมคะ
ต้องก็ควรจะต้องใส่ดีครับเออเพราะว่าจะได้ล็อกฟันตำแหน่งฟันไว้ให้นิ่งสวยตลอดเลย
อ่า ข้อสุดท้ายฟันจัดฟันอะไรนะคุณหมอที่ว่าฟันขาวๆที่คนกำลังฮิตกันใส่แล้วก็นางงามดาราที่เขากำลังนิยมกันอยู่
เขาเรียกว่าวีเนียร์ครับ
วีเนีย
อ่า
อันแล้วที่ว่าเขาแปะกันแบบนี้เขาที่ราคาพันสองพันที่แปะแปะแปะเฉยๆนะเขาเรียก
เขาก็ใช้วัสดุอุดมาแปะแปะแปะไปอันนี้ก็คือน่ากลัวนะครับ
อ๋อ
ใช้ไปตอนแรกๆอ่ะสวยนะแต่พอผ่านไปปีสองปีอ่ะมันก็จะแบบเหงือกอักเสบ
ค่ะ อ๋อที่หมอบอกเมื่อกี้
มีกลิ่นปากนี่คือน่ากลัวมากแต่ว่าถ้าทำวีเนียร์อย่างอย่างเรากับพี่หมอเนี่ยเราก็จะดูเลยว่าหน้าคนไข้เนี่ยทรงนี้รอยยิ้มที่เขาอยากได้ดาราที่อยากได้ที่ยิ้มแล้วมั่นใจคือใครเราก็เอาสองอย่างมาผสมกันมันเป็น art and science คือศิลปะและวิทยาศาสตร์เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีรอยยิ้มที่มั่นใจสวยสมบุคลิกอ่าแล้วก็ในราคาไม่แพงใช้ได้ยาวนานครับ
มันคือเรื่องจริงต้องขอบคุณหมอโชคมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะอยากถามว่าทำไมเลือกที่นี่คะ
โอ้โหทุกคนทำไมเลือกที่นี่เป็นคำถามที่คนคงสงสัยว่าโอ๊ยสถานที่จัดฟันก็เยอะแยะแล้วทำไมถึงเลือกที่นี่หนึ่งทุกคนเราเชื่อมั่นในคุณหมอค่ะ คุณหมอโชคเป็นหมอที่เชี่ยวชาญในเรื่องฟันเฉพาะทาง เรื่องการทำจัดฟันวีเนียร์และจัดฟันใสเพราะว่าเอิญอยู่กับหมอโชคโดยตรง
อือหือ
สอง สะอาดปลอดภัย สาม ที่นี่บริการดีมีพนักงานดูแลตลอดทุกคน สี่ คุณหมอสามารถตอบปัญหาที่เราเจอได้ชัดเจนเอิญชอบคุณหมอที่แก้ปัญหาเราได้เฉพาะจุดไม่ใช่หมอที่อยากขายทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะหมอโชคแนะนำเราตรงจุดปัญหาตรงจุดจ่ายเท่านี้นะเราไหวเท่านี้เราบอกหมอโชคได้เอิญเลยเลือกที่จะทำที่นี่
เพราะว่าสำคัญที่สุดคือพี่หมอมองว่าเรายังเป็นหมออยู่เนาะแล้วเราก็คิดว่าการทำฟันเนี่ยมันก็คือภารกิจมันคือหน้าที่ที่เราต้องช่วยเหลือคนไข้ส่วนเขาอยากทำมากทำน้อยหรือตามงบเนี่ยอยู่ที่เขาสะดวกใจเลยแต่ว่าพี่หมอมีหน้าที่ให้คนไข้เนี่ยมีรอยยิ้มที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็นโรคแล้วก็การทำงานก็
อ่า
happy และแค่นี้พอแล้ว
อ่าจริงไหมแล้วก็ที่เนี่ยคืออยากจะบอกนะทุกคนเดอะเดนเนี่ยเป็นสถานที่ทำฟันที่คนเข้ามาทำเยอะมากเหมือนที่เอิญเดินเข้ามาเมื่อกี้คือลูกค้าเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมลูกค้าเยอะขนาดนี้คะคุณหมอ
ก็ต้องตอบว่าอาจจะเป็นเพราะคนไข้ที่เราน่ารักด้วยเราทำคนไข้ใช่ไหมคะส่วนใหญ่คนไข้เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีความภูมิใจแต่สิ่งที่สำคัญคือเราบอกเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อนเออที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นญาติบอกญาติกันค่ะ
อ่ะ และทุกคนเชื่อไหมว่าคุณหมอไม่ได้มาจ้างอะไรเอิญนะแต่เอิญเลือกที่จะมาเพราะว่าเอิญไว้ใจในที่นี่จริงๆอ่ะคุณหมอยังไงก็ฝากเรื่องฟันเอิญด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
เอิญเลิกแล้วค่ะเกี่ยวกับหมอเถื่อนเนี่ยกลัวจริงๆไม่กล้าที่จะทำอีก
ค่ะ
อืมอย่าไปอีกนะพี่เอิญพี่เอิญก่อน ช่วยหน่อย
คุณหมอเราก็ไม่ได้ทำน้องนะ
เออ
ทีนี้เป็นขั้นตอนของการเลือกสีฟันค่ะทุกคน จำก่อนหน้านี้ได้ไหมที่คือแบบว่าเป็นฟันแบบใหญ่ๆ
อืม
แต่ก็เอิญฟันเรียงอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ฟันเรียงแต่คือฟันเอิญมันใหญ่นะมันไม่ได้เล็กแบบนี้นะเนี่ย อันนี้คือเอิญใส่วีเนียที่เป็นแบบว่าตัวตัวสำรองตัว test ลองไปใช้ในชีวิตก่อนสักสองอาทิตย์คุณหมอบอกอย่างนี้
อืม ไหนดีฟันดิ
นี้
อ่า
เห็นไหม แบบว่าหน้าเด็กลงไหมทุกคน
เออ
เห็นไหม
สวยงาม
คุณหมอเอาเลย
ได้เลยนะมา
ได้ค่ะ
ได้เลย
นี้เรามาใส่รีเทนเนอร์กันนะคะ
ตื่นเต้นสุดๆ
หลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วแล้วเราทำดีแล้วเนี่ยก็ยังต้องใส่รีเทนเนอร์เพื่อให้ล็อกตำแหน่งฟันไว้ให้ดีที่สุด
ค่ะอันนี้ใส่เวลาไหนบ้างคะ
ถ้าตามกำหนดเนี่ยจะช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะประมาณสิบแปดชั่วโมง
สิบแปดชั่วโมง
ต่อวันถ้าจัดฟันเสร็จเกินหกเดือนแล้วอาจจะปรับจากการใส่ประมาณสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยให้เหลือวันหนึ่งแปดชั่วโมงได้ก็คือใส่แค่ตอนนอน
อ๋อโอเคเลยค่ะ
จะได้สบาย คือรีตัวเนี้ยเราอาจจะเคยเห็นรีเทนเนอร์ใสทั่วไปตามหลายๆคลินิกใช่ไหมคะแต่รีใสพี่หมอเนี่ยพี่หมอมีแลบเองพี่หมอนำเข้าแผ่นตัวเนี้ยจากเยอรมัน
ค่ะ ว้า
เพื่อให้มันมีมาตรฐานที่สูงจะใสเหมือนกันแต่จริงๆความแข็งมากกว่าทนกว่าแล้วก็ใส่สบายกว่า
ใช่
เออ
จับแล้ว รู้เลยว่า
งานมันเนี้ยบแล้วก็ ของมันดีใช่ป่ะโอ้
ใช่ ของเยอรมันนะคะทุกคนดู ขอบคุณคุณหมอนะคะ
ยินดีค่ะดีค่ะ
เอาของดีให้
ผู้ติดตามจะสองล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย